นี่นะครับท่านผู้ชมครับผมก็จะมาบอกท่านผู้ชมว่าโทเค็นเนี่ยเอาไว้แลกอะไร และจะแลกได้เมื่อไหร่ตัวละครใหม่จะมีอะไรบ้าง แล้วมีกิจกรรมอะไรเราจะได้อะไรบ้างอะไรฟรีบ้างปืนถาวรไหมก็อยากรู้ก็ดูคลิปให้จบนะครับ สวัสดีเด็กไทยเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE อีกแล้วชมผมเย่วันนี้นะครับผมก็จะมาแจ้งกิจกรรมชมครับแล้วก็จะมาบอกกิจกรรมว่า กิจกรรมตรงนี้นะผู้ชมครับเป็นกิจกรรม summer ผู้ชมครับก็ นี่กิจกรรมนี้ นะครับผู้ชมแล้วผมก็จะมาบอกด้วยว่าเอ้ยพี่ครับของวันนี้จะได้เมื่อไหร่แล้วก็โทเค็นเนี่ยเอาไปแลกอะไรและแลกได้เมื่อไหร่นะผู้ชมครับก็สำหรับโทเค็นนี้หลายคนก็สงสัยว่าเอ้ยพี่ครับผมเล่นเก็บโทเค็นแล้ว ผมจะไปแลกได้เมื่อไหร่ครับและแลกอะไรได้บ้างคุณผู้ชมครับก็ พี่ก็จะมาบอกกิจกรรมพวกนี้คุณผู้ชมครับก็ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ผมด้วยคุณผู้ชมแล้วก็ไปดูกิจกรรมกันเลย โอเคคุณผู้ชมครับก็กิจกรรมนะคุณผู้ชมครับง่ายๆเลยกิจกรรมแจงหนัก ก็คือมันจะแบ่งออกเป็น2โซนนะคุณผู้ชมครับเจมบอกแล้วว่ามันจะแบ่งออกเป็น2ช่วงของกิจกรรมคุณผู้ชมก็จะมีกิจกรรมแจกหนักกว่าช้างทั้ง7นะคุณผู้ชมแล้วก็กิจกรรมบูย่าเด็ด เซต7จะเข้นะครับคุณผู้ชมครับก็ เราก็จะแบ่งออกเป็น2ช่วงกิจกรรมกิจกรรมแรกคุณผู้ชมครับเริ่มตั้งแต่วันที่5ถึงวันที่9เมษายนคุณผู้ชมครับก็คือกิจกรรมจันทร์ถึงศุกร์นะคุณผู้ชมครับก็คือกิจกรรมโทเค็นนั่นแหละที่เรารับโทเค็นกันมานะคุณผู้ชม นี่เลยคือกิจกรรมนี้เลยกิจกรรมที่เริ่มแล้ว5ถึง7ก็คือลงเล่นนะคุณผู้ชมครับเก็บนาทีครบเพื่อรับโทเค็นคุณผู้ชมครับเพื่อเอาไว้แลกชุดอมวยคุณผู้ชมชุดนี้แล้วก็มีหลายอย่างมากมายผมจะบอกว่าแลกชุดอะไรได้บ้างคุณผู้ชมครับกิจกรรมแรกก็คือ5ถึง7เนี่ยเก็บโทเค็นก่อน ก็คือวันที่5ถึงวันที่9เก็บโทเค็นคุณผู้ชมครับวันที่5คือวันจันทร์วันที่9คือวันศุกร์ เริ่มเก็บโทเค็นคุณผู้ชมครับเราก็เล่นสะสมโทเค็นเรื่อยๆเล่นครบ180นาทีคุณผู้ชมรับโทเค็นคุณผู้ชมก็มีตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ที่1 2 3 4แล้วก็6ถึง8ถามว่ารวมทั้งหมดจะได้โทเค็นเท่าไหร่วันหนึ่งจะได้โทเค็นอยู่ประมาณ10แล้วก็20 22โทเค็นเอ๊ะใช่ป่ะ21โทเค็นนะคุณผู้ชมครับวันหนึ่งจะได้โทเค็นอยู่ที่21โทเค็นแล้วก็ login อีกอันหนึ่งก็จะเป็น22โทเค็นนะคุณผู้ชมครับต่อวันจะได้22โทเค็น สูงสุดนะคุณผู้ชมครับ ของการทำกิจกรรมตรงนี้จะได้ทั้งหมด147โทเค็นนะคุณผู้ชมถ้าเกิดเราเล่นทุกวันตั้งแต่วันที่5จนถึงวันที่9นะเราจะได้147โทเค็นนะครับคุณผู้ชมครับเป็นโทเค็นทั้งหมดเลย แล้วก็ login 7วันคุณผู้ชมครับรับสูงสุดคือ5โทเค็นนะคุณผู้ชมก็คือ รับสูงสุดก็คือ login 7วันก็คือ5วันเนี้ยตั้งแต่วันที่5ถึงวันที่9เราจะได้5โทเค็นวันละ1โทเค็นรวมแล้วเป็น5โทเค็น แต่พิเศษครับวันเสาร์วันอาทิตย์ก็คือวันที่10กับวันที่11 login เราจะได้10โทเค็นนะครับคุณผู้ชม2วันเท่านั้น วันเสาร์ที่10ก็จะได้10โทเค็นวันเสาร์วันอาทิตย์ ที่11เราก็ได้อีก10โทเค็นคุณผู้ชมครับก็คือ login 2วันเนี้ยจะได้พิเศษได้เยอะหน่อยได้เยอะกว่าวันอื่นนะคุณผู้ชมครับก็คือวันเสาร์ที่10กับวันอาทิตย์ที่11จะได้โทเค็นมากกว่าเดิม แล้วถามว่าพี่ครับแล้วโทเค็นอ่ะเอาไปแลกได้เมื่อไหร่ครับพี่จะไปแลกได้ที่ไหนแลกได้ในหน้ากิจกรรมนะคุณผู้ชมครับซึ่งหน้ากิจกรรมจะเปิดให้แลกฟังนะ ใครที่ไม่รู้คุณผู้ชมกิจกรรมโทเค็นนี้จะเปิดให้แลก วันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคุณผู้ชม ย้ำ แลกได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคุณผู้ชมครับวันอื่นแลกไม่ได้นะก็คือกิจกรรมเนี่ยต้องเก็บโทเค็นสะสมไปเรื่อยและวันเสาร์วันอาทิตย์คุณผู้ชมวันเสาร์กับอาทิตย์เขาจะเปิดให้แลกคุณผู้ชมครับถามว่ามีอะไรบ้างครับที่สามารถแลกได้ ก็จะมีชุดอาหมวยแตงโมคุณผู้ชมครับชุดจะเข้คุณผู้ชมครับของผู้หญิง แว่นตาสีแดงคุณผู้ชมครับที่เจมรีวิวก็คือแว่นตาตรงนี้แล้วก็จะมี แป้งบนหน้าแล้วก็มีหมวกปลาหมึกเสื้อตัวเก่าสเก็ตบอร์ด2อันแล้วก็เสื้อกล้ามเปียกน้ำคุณผู้ชมสงกรานต์แล้วก็ร่มชูชีพสงกรานต์แล้วก็มีป้ายแบนเนอร์แล้วก็กล่องปืนคุณผู้ชมครับก็คือจะแลกได้ในวันเสาร์อาทิตย์นี้ โดยใช้โทเค็นนี้ในการแลกคุณผู้ชมครับแต่พิเศษหน่อยคือวันที่10ย้ำนะครับคุณผู้ชมวันที่10วันเสาร์ที่10เขาจะให้ login รับตัวละครฟรี1ตัวคุณผู้ชมครับเลือกตัวละครฟรีได้1ตัวจะมีตัวละครออกมาให้เราเลือกคุณผู้ชมครับซึ่งตัวละครที่เขาจะมาให้เราเลือกคุณผู้ชมก็จะเป็นตัวละครแบบว่าเยอะแยะคุณผู้ชมครับเราก็เลือกเอาว่าเราชอบตัวละครตัวไหนคุณผู้ชมครับแต่ว่าในตัวละครที่เขาจะมาให้เราเลือกอ่ะ แน่นอนว่ามันจะไม่มีตัวละครที่เป็นตัวละครใหม่แล้วก็ตัวละครที่ collab กับ ศิลปินนะคุณผู้ชม ถามว่ามีตัวละครอะไรบ้าง พี่ไม่แน่ใจว่าพี่พูดได้ไหมคุณผู้ชมแต่พี่รู้แล้วเรามีตัวไหนคุณผู้ชมเอาว่าพี่ไม่แน่ใจว่าพี่จะพูดได้หรือเปล่าเพราะพี่ก็ไม่เห็น GM พูดนะ GM ก็พูดอยู่ว่าที่ GM บอกว่าอะไรนะมีลิงด้วยนะแต่ว่า มันไม่มีอ่ะ <laughs> เอาว่ารู้แค่นี้คุณผู้ชมเดี๋ยวถึงวันนั้นก็รู้เองคุณผู้ชมว่ามีตัวละครไหนบ้างเอาว่ามี5ตัวคุณผู้ชมให้เลือกนะ ซึ่งมีตัวละครที่ ดี เป็นตัวละครที่แพงนะคุณผู้ชมแพงเลยนะ2ตัวและเป็นตัวละครที่ดีเลยจริงๆอ่ะเป็นตัวละครที่เหมาะกับการเล่นทีมไม่ว่าจะโหมดไหนก็แล้วแต่1ตัว แล้วก็มีตัวละครที่คนไม่น่าจะอยากได้1ตัวแล้วก็ตัวละครที่คนน่าจะมีแล้วอีก1ตัวใช่ไหมคุณผู้ชมบอกได้แค่นี้คุณผู้ชมครับไม่สามารถบอกมากกว่านี้ได้นะเป็นกฎนะครับแล้วก็นั่นแหละใครที่เก็บโทเค็นอยู่แล้วสงสัยว่าเอ้ยพี่ครับโทเค็นจะไปแลกได้วันไหนครับพี่ก็โทเค็นแลกได้วันเสาร์อาทิตย์นะคุณผู้ชมเฉพาะเสาร์อาทิตย์เก็บโทเค็นไปเลยครับแล้วจะแลกได้วันเสาร์อาทิตย์ซึ่งเป็นกิจกรรมของ part แรกคุณผู้ชม part แรกก็คือเก็บโทเค็นนี้ไว้ก่อนและจะแลกได้เสาร์อาทิตย์นี้คุณผู้ชมครับเมื่อหมดกิจกรรมของ part แรกก็คือกิจกรรมแจกหนัก กว่าช้างทั้ง7นะคุณผู้ชมจบลงไปแล้วนะคุณผู้ชมครับก็ จะเริ่มกิจกรรมวันที่12คุณผู้ชมก็คือกิจกรรมใหม่จะเริ่มวันที่2ก็คือวันจันทร์จนถึงวันที่16เมษายนคุณผู้ชมครับ เอ้ยวันจันทร์ที่12เมษายนจนถึงวันที่18เมษายนคุณผู้ชมครับก็จะมีกิจกรรมใหม่คุณผู้ชมนั่นก็คือกิจกรรมบูย่าเด็ดเซต7จระเข้คุณผู้ชมครับก็คือกิจกรรมเนี้ย จะเริ่มเก็บโทเค็นเหมือนกันคุณผู้ชมครับก็คือเริ่มเก็บโทเค็นคล้ายๆนี้เลยแต่เป็นโทเค็นสีฟ้านั่นคือโทเค็น สงกรานต์นะครับคุณผู้ชมสีฟ้านะซึ่ง จะเป็นโทเค็นสีฟ้านะรับสูงสุดคุณผู้ชมวันที่12ถึงวันที่16รับสูงสุด30 login 5แล้วก็รับสูงสุด24 login 10ก็คือโทเค็นเนี้ยจะรับได้ประมาณว่า ยังไงในโทเค็นนี้คุณผู้ชมครับโทเค็นสีฟ้าที่เราจะได้เป็นอีกโทเค็นหนึ่งที่ว่าจะมาหลังตอนนี้คือมันยังไม่มาตอนนี้คุณผู้ชมมันจะมาอีกทีนึงอ่ะ เป็นกิจกรรมที่จะมาอีกทีผมขอดูหน่อยหน้านี่ครับคุณผู้ชมเนี่ยกิจกรรมตรงเนี้ยจะได้โทเค็นคุณผู้ชมส่วนพี่ถามพี่ว่าพี่ครับผลึกคริสตัลได้ยังไงครับผลึกคริสตัลใช้โทเค็นแรกครับตามนั้นนะปืนตรงนี้ถาวรไหมครับพี่ เหมือนจะถาวรนะคุณผู้ชมครับปืนทางด้านเนี้ยเหมือนจะแลกได้ถาวรนะครับก็คือเหมือนกับว่าอาจจะไม่ได้กล่องสุ่มเพราะมันไม่เป็นรูปกล่องคุณผู้ชมที่พี่ได้มาเป็นกล่องมันเป็นรูปเลยว่าได้ปืนแน่นอนถาวรคุณผู้ชมครับโดยใช้โทเค็นแรกซึ่งโทเค็นจะเก็บได้สูงสุดนะคุณผู้ชม จากวันที่2ถึงวันที่16เก็บได้สูงสุดอยู่ที่30อัน ซึ่ง อันนี้น่าจะต้องเป็นกิจกรรม Booyah คุณผู้ชมครับก็คือไม่ใช่กิจกรรมลงเล่น การเก็บโทเค็นจะเป็นกิจกรรม Booyah นะครับก็คือง่ายว่ามี login รับโทเค็นวัน1อัน5วันเหมือนกันแล้วก็ Booyah เพื่อรับโทเค็นสูงสุด30อันนะคุณผู้ชมครับก็ น่าจะได้อยู่ราว5 3 3 5 15มัน5วัน5 5 25 5 6 30ประมาณวันละ6โทเค็นนะคุณผู้ชมครับจะเก็บได้วันละ6โทเค็นนะเพราะว่ามันจะได้อยู่ประมาณ30อันนะคุณผู้ชมและก็โทเค็นสีฟ้าจะได้เยอะสุดก็คือเสาร์อาทิตย์จะได้24โทเค็นเลยก็คือ วันเสาร์ได้12วันอาทิตย์ได้12โทเค็นนะคุณผู้ชมครับแล้วรวม เอาไปแลกนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ login วันเสาร์อาทิตย์นะคุณผู้ชมจะได้โทเค็นวันละ5อันนะคุณผู้ชมรวมเพื่อเอามาแลกผลึกคริสตัลเนี่ยว่าผลึกคริสตัลเนี้ยแล้วก็ skin ปืนถาวรนะครับส่วนท่า สวัสดี ท่าทางสวัสดีต้อง login วันที่17นะครับคุณผู้ชมย้ำนะวันที่17เมษายน login รับท่าสวัสดีนะครับถ้าใครฟังแล้วไม่เข้าใจยังแบบเอ้ยพี่ครับ เอาแบบสั้นๆง่ายๆครบๆได้ไหมไปดูใน TikTok ครับ <laughs> ใครอยากฟังแบบสั้นๆไปดูใน TikTok แต่อันนี้คือพี่ละเอียดนิดนึงแต่ว่าพี่ก็จะบอกเป็นรายละเอียดนะผู้ชมก็คือวันที่17เราจะได้ท่าทางนะเน้น login นะผู้ชมวันที่17นะจะได้ท่าทางสวัสดีแล้วก็ เล่นรับโทเค็นรายวันเพื่อมาแลกชุดอมวยผู้ชมพลาดแล้วพลาดเลยนะชุดนี้คือแบบว่า เป็น unlimited ที่คือแบบว่ามีคำว่าสวยแซ่บข้างหลังผู้ชมครับก็คือเป็นชุดที่แบบว่าออกแบบมาเพื่อสงกรานต์ไทยโดยแท้ผู้ชมครับแล้วก็เป็นชุดที่เอาแฟชั่นที่ทุกคนชอบที่สุดนะผู้ชมมาย้อมสีนะเพื่อให้แบบว่าทุกคนชอบนะผู้ชมชุดหมวยแตงโมเนี่ยผู้ชมครับบอกเลยว่า เก็บโทเค็นรายวันง่ายมากผู้ชมครับแค่ลงเล่นกิจกรรมเนี่ยลงเล่นให้ครบเวลาถ้าเกิดใครขี้เกียจเล่นไปนอนหลังคาก็ได้ผมเห็นมีคนนอนหลังคากันเยอะผู้ชมครับ ลงไปนอนหลังคานอนอะไรเพื่อเก็บโทเค็นนั้นได้ผู้ชมครับแล้วก็ กิจกรรมวันที่17เมษายนผู้ชมก็จะมีกิจกรรมชวนเพื่อนกลับมาด้วยนะครับรับโทเค็นรับกล่องเพชรผู้ชมก็อย่าลืมนะกิจกรรมชวนเพื่อนกลับมาวันที่17เมษายนใครมีรหัสก็เตรียมไว้ใส่เลยนะครับผู้ชม ก็กิจกรรมคร่าวๆก็จะมีราวๆนี้ผู้ชมครับ หลักๆเลยผู้ชมครับผมเน้นเลยนะเน้นเลยสำหรับใครที่เป็นสายฟรีหรือสายเติมก็แล้วแต่ผู้ชมว่าชุดนี้ไม่มีขาย เก็บโทเค็นนะผู้ชมเก็บไปเรื่อยรีบเก็บเลยแล้ววันเสาร์อาทิตย์นี้เตรียมตัวแรกคุณผู้ชมชุดอมวย แล้วก็ หน้าเปิดแป้งดินสอพองผู้ชมแว่นตาสีแดงครับบอกเลยว่า วันเสาร์ทีนี้ห้ามพลาดและยิ่งสำคัญท่านผู้ชมวันเสาร์เลือกตัวละครฟรี1ตัว จริงๆบอกเลยว่า คือง่ายๆว่าคือผมบอกไม่ได้ว่าตัวละครไหนอะแต่ผมบอกได้ว่าเป็นตัวละครที่คนใช้กันประจำอยู่ เป็นตัวละครที่ ค่อนข้างแพง อ่ะบอกได้แค่นี้ คือบอกเยอะกว่านี้ไม่ได้จริงๆบอกเลยแล้วก็บางตัวผมไม่มีด้วยเอาดิเนี่ยคือตัวละครที่ผมไม่มีอ่ะเห็นป่ะตัวละครที่ผมไม่มี มีนี่นะมีตัวละครที่ผมไม่มีด้วย บอกใบ้ได้แค่นี้ผู้ชมบอกมากกว่านี้ไม่ได้จริงๆ ก็ตามนั้นผู้ชมแล้วรอดูกันผู้ชมอย่าลืมเก็บโทเค็นกันผู้ชมครับถ้าขี้เกียจเล่นก็นอนหลังคาเชื่อผมนอนหลังคานอนนู่นนอนนี่อะไรเงี้ยผู้ชมนอนเก็บโทเค็นไปเรื่อยเพราะว่าถ้าเกิดเราขี้เกียจเล่นจริงๆเราลงไปนอนก็ได้เก็บเวลาผู้ชมแต่ว่าใน กิจกรรมจะเข้ผู้ชม Booyah จะเข้เราต้อง Booyah เท่านั้นผู้ชมต้องลงเล่นนะครับก็ช่วงสงกรานต์พอดีถ้าเกิดไม่ได้ไปไหนกลัวเสี่ยงโควิดก็อยู่บ้านเล่น Free Fire ดีกว่าผู้ชมครับเพราะว่าปัญหาโควิดเริ่มมาอีกแล้วพี่ได้ข่าวว่าโควิดเริ่มจะระบาดแล้วผู้ชมครับอยู่บ้านเล่น Free Fire ปลอดภัยกว่านะครับผู้ชม ได้ของฟรีชุดฟรีกันด้วย ก็ฝากไว้หน่อยนะผู้ชมครับส่วนกิจกรรมสรุปเดี๋ยวพี่ไปทำลง TikTok ให้ ถ้าใครอยากดูก็ไปติดตาม TikTok พี่ไว้นะครับบ๊ายบายไปแล้ว